สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่เสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:45 น.วันนี้อยู่กับดิฉันสุหัชชา สวัสดิพรพันลบค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่ผู้บัญชาการฐานสูงสุดแถลงผลการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 1/2565 โดยยืนยันกองทัพจะยังคงภารกิจการฝึกการช่วยเหลือประชาชนและการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหาของประเทศค่ะ การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพในวันนี้เป็นการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งแรกของปีงบประมาณ 2565 โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการฐานบกพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการฐานเรือพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผู้บัญชาการฐานอากาศ และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งผู้บัญชาการฐานสูงสุดได้แถลงภายหลังการประชุมว่าการประชุมครั้งนี้เพื่อมุ่งหมายนำนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงแผนการปฏิบัติงานสำคัญของแต่ละเหล่าทัพมาชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน อาทิเรื่องของการฝึกและกิจกรรมทางทหารที่ในปีนี้จะมีทั้งสิ้น 56 รายการฝึก โดยกองทัพจะยังคงยึดแนวทางการฝึกให้สามารถฝึกได้อย่างปกติแบบใหม่โดยเฉพาะการฝึกผสมร่วมกับมิตรประเทศได้แก่การฝึกคอบราโก
2,242 นาย โดยแบ่งเป็นจากไทย
2022 ซึ่งทางกองทัพไทยได้พูดคุยและปรึกษากับกองทัพของสหรัฐอเมริกาแล้ว
618 นาย และจากสหรัฐอเมริกา 24 ได้เรียนรู้และได้สร้างความสัมพันธ์มิตรภาพที่ดี
ทำให้ยืนยันได้ว่าการฝึกดังกล่าว จะมีขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2565และพิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่
เสกสรร ศรียศทีมข่าวทหารร 5 รายงาน
12 กุมภาพันธ์ 2565 โดยจะมีการปรับแบบการฝึกให้สอดคล้องกับมาตรการที่รัฐบาลกำหนด เช่นการตรวจ ATK การรักษาระยะห่าง
ที่กล้า
ตลอดจนการใส่หน้ากากอนามัย
และอุปกรณ์ต่างๆเพลิงเครื่องมือตัดถ่างรถพยาบาลฉุกเฉิน
ซึ่งผู้บัญชาการฐานสูงสุดคาดว่า น่าจะสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้
อากาศยานไร้คนขับเพื่อการกู้ภัย
และในเบื้องต้นได้เตรียมแผนรองรับไว้ 3 ระดับ
อุปกรณ์รอกสายโรยตัวเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย
คือระดับแรกแบบเต็มรูปแบบ ระดับที่ 2 คือลดระดับ
ที่ติดอยู่ในอาคาร
และลดขนาดของผู้เข้าร่วมลงมา
ซึ่งเมื่อ
และระดับสุดท้าย คือระดับในลักษณะแบบปีนี้ คือเน้นรูปแบบออนไลน์เป็นหลัก นอกจากนี้ผู้บัญชาการฐานสูงสุดยังกล่าวอีกว่าในปีงบประมาณ 2565 นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เน้นย้ำให้กองทัพสร้างความร่วมมือกับกองทัพมิตรประเทศและกองทัพของประเทศเพื่อนบ้าน และให้ติดตามสถานการณ์การดำเนินการของกองทัพแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้ การเตรียมการส่งกำลังกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 3 ที่จะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจการรักษาสันติภาพในนามสหประชาชาติณสาธารณรัฐเซาท์ซูดานในช่วงเดือนเมษายน 2565 ส่วนประเด็นอื่นๆที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมได้แก่การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของประเทศอาทิปัญหาโควิด -19 ปัญหาผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งกองทัพจะยังคงยึดบทบาทภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.กองทัพบกสานต่อทำดีน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 ตลอดเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในการประชุมสถานการณ์ประจำวันด้วยระบบออนไลน์พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 ที่ทุกหน่วยของกองทัพบกได้ดำเนินการอย่างสมพระเกียรติโดยเฉพาะกิจกรรมที่ช่วยเหลือดูแลประชาชนและสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมตามแนวพระราชปณิธาน และเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2564 กองทัพบกจะจัดกิจกรรมน้อมรำลึกช่วยเหลือประชาชนในลักษณะเดียวกันตลอดเดือนตุลาคมนี้ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่หน่วยทหารของกองทัพบกยังคงดำรงการช่วยเหลือประชาชนอยู่ในขณะนี้ใน 12 จังหวัด 18 อำเภอของภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางผู้บัญชาการทหารบกได้ชื่นชมหน่วยทหารที่ทุ่มเทดูแลประชาชนอย่างเต็มกำลัง กำชับให้เตรียมการรับมือกับภาวะฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่คมปาสุ แสดงความห่วงใยให้ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังให้มีความปลอดภัยทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่และประชาชนตลอดจนการเข้าฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดด้วย และจากนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับการดูแลพื้นที่ชายแดนเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งขณะนี้กองกำลังป้องกันชายแดนของกองทัพบกยืนหยัดในภารกิจดังกล่าวอย่างเคร่งครัดสามารถสกัดกั้นและจับกุมได้อย่างต่อเนื่องในทุกช่องทางถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยับยั้งกระบวนการนำพาแรงงานไม่ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางในจังหวัดต่างๆ ทางนี้กองกำลังป้องกันชายแดนของกองทัพบกได้ติดตามใช้มาตรการด้านการข่าวรวมถึงการรายงานข้อมูลสถานการณ์ให้ส่วนราชการต่างๆได้รับทราบเพื่อบูรณาการร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจร และป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้อีกทางหนึ่ง ในห้วงเดือนพฤศจิกายนนี้กองทัพบกจะทำการรับทหารใหม่ผลัด 2/2564 ผู้บัญชาการทหารบกกำชับให้หน่วยฝึกทหารใหม่เตรียมพร้อมทั้งด้านสถานที่และการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งทุกการปฏิบัติต้องเป็นไปตามแนวทางที่กองทัพบกกำหนดไว้มีความระมัดระวังและรัดกุมป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพื่อสุขภาพของทหารใหม่ทุกคน รวมทั้งการดูแลสิทธิสวัสดิการคุณภาพชีวิตความพร้อมของทหารใหม่ในการดำรงอยู่ในหน่วยทหาร นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงนโยบายการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการทหารในปี 65 ซึ่งกองทัพบกจะใช้ระบบการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการเป็นนายทหารชั้นประทวนแบบรวมการผ่านระบบออนไลน์ และดำเนินการสอบเพียงครั้งเดียวหรือ One Stop Service โดยเริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ recruitment.rta.mi.th ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่สนใจเข้ารับราชการทหาร ทั้งนี้หน่วยทหารกองทัพบกจะได้นำข้อมูลการคัดเลือกดังกล่าวไปเผยแพร่และเชิญชวนให้กับผู้ที่มีใจรักเป็นทหารผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้รับทราบข้อมูลเพื่อเตรียมความพร้อมของตนเองถือเป็นการให้โอกาสอย่างเท่าเทียมตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกต่อไป ด้านสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อประชาชนค่ะนำถุงยางชีพไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อประชาชนนำถุงยางชีพประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์ป้องกันและวัตถุดิบประกอบอาหารไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยจากสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยคณะกรรมการสมาคมและชุดช่วยเหลือประชาชนได้รับทราบข้อมูลสภาพพื้นที่และแนวทางการแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมทั้งได้ส่งมอบความห่วงใยให้กำลังใจและพูดคุยสอบถามความต้องการของประชาชนเพื่อให้ความช่วยเหลือในโอกาสต่อไป ส่วนกำลังพลจิตอาสากองทัพบกนะคะก็ยังคงอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ค่ะเริ่มกันที่ทหารจิตอาสากองพลฐานราบที่ 9 ค่ายสุรศรีนะคะได้เร่งช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายสุกรหนีน้ำค่ะ พลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 9 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลฐานราบที่ 9 เปิดเผยว่าได้สั่งการให้กำลังพลจิตอาสากองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 19 ร่วมกับกองพันฐานช่างที่ 9 กองพลฐานราบที่ 9 จัดยุทโธปกรณ์เรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนคมปาสุทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่บ้านช่องด่านหมู่ที่ 2 ตำบลหลุมรังอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยเร่งทำการขนย้ายสุกร 9,000 ตัวไปไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งล่าสุดขณะนี้ปริมาณน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งศูนย์บัญชาการบรรเทาสาธารณภัยกองพลฐานราบที่ 9 จัดเตรียมพร้อมกำลังพลจิตอาสาและยุทโธปกรณ์ในการเฝ้าติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังพายุคมปาสุอย่างใกล้ชิดเพื่อสามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างทันท่วงทีเพราะทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ส่วนทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ 16 โดยกองพันฐานสื่อสารที่ 6 กองพลฐานราบที่ 6 จัดกำลังพลออกช่วยเหลือประชาชน บ้านมะกอก บ้านหนองแค่ บ้านดอนนา ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรของประชาชนในพื้นที่ชุมชน และขนย้ายรถจักรยานยนต์ออกจากพื้นที่ที่มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ด้านกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ โดยกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย กองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ พร้อมกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ได้เข้าพื้นที่โรงเรียนวัดรัตนโชติการามหมู่ที่ 3 ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เพื่อช่วยเหลือคุณครูในการขนย้ายสิ่งอุปกรณ์การเรียนการสอน และสิ่งของที่สำคัญภายในโรงเรียนขึ้นที่สูง เพื่อไม่ให้ได้รับความเสียหาย เนื่องจากระดับน้ำในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทหารยังคงใช้กำลังพลจิตอาสาช่วยเหลือเคียงข้างพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ส่วนกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ โดยกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 11 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาและยุทโธปกรณ์ ในการเตรียมพร้อมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้อย่างทันท่วงที กองทัพบกยังคงเป็นสื่อกลางช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมียอดรวมผู้ติดต่อเข้ามากว่า 17,292 รายค่ะ กองทัพบกยังคงพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ในการตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก เปิดสายโทรศัพท์จำนวนทั้งสิ้น 45 คู่สาย ให้ประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้นที่ผ่านมาค่ะมีผู้ที่ติดต่อเข้ามายังศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกแล้ว 17,292 ครั้ง ย้ายผู้ป่วยไปแล้วกว่า 5,447 ราย ส่งกลับภูมิลำเนา 1,521 ราย เมื่อวานนี้นะคะได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ขอความช่วยเหลือเข้ามา 12 ครั้ง นอกจากนี้มีญาติของผู้เสียชีวิตที่ติดต่อเข้ามาขอรับการสนับสนุน การประกอบพิธีฌาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไปทั้งสิ้น 1 รายโดยเป็นการทำฌาปนกิจที่วัดสมนัสวิหาร วัดอาวุธวิกสิตาราม และวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร โดยยอดการอนุเคราะห์การฌาปนกิจของกองทัพบกขณะนี้มี 884 ราย และฌาปนสถานภายนอกอีก 142 รายค่ะ ผู้ที่เดือดร้อนนะคะ สามารถติดต่อประสานมาได้ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685-9 และกองทัพบกต้องขอขอบคุณบริษัท True Corporation ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์ ในการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์ หมายเลข 02 092 7766 อีก 30 คู่สาย 088 984 7605-10 091 010 0118-9 090 980 9948-9 หรือที่เพจ Facebook TV5 HD1 และ Line ID @COVIDTV5 HD1 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกวิภาวดีรังสิตนะคะแจ้งปิดให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 กับประชาชนตั้งแต่ 21 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะโดยจะย้ายจุดตรวจคัดกรองโควิด -19 นะคะไปยังบริเวณแหล่งชุมนุมนายทหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจะเปิดให้บริการในวันจันทร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ เป็นเวลาเกือบ 4 เดือนนะคะที่ทางกองทัพบกสนับสนุนรัฐบาลให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบ One Stop Service ไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตให้ประชาชนเดินทางมาตรวจคัดกรองเชิงรุกค้นหาการติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ภาพรวมตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมจนถึงปัจจุบันมีประชาชนลงทะเบียนเข้ารับการตรวจแล้วกว่า 41,767 รายปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อ 5,277 รายค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกจะปิดบริการคัดกรองโควิด -19 ณ จุดสโมสรทหารบกตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะเนื่องจากจะดำเนินการย้ายจุดตรวจคัดกรองโควิด -19 จากสโมสรทหารบกไปยังบริเวณแหล่งชุมนุมนายทหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 ตุลาคมนี้และจะเปิดให้บริการคัดกรองโควิด -19 ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะวันละ 500 คนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยใช้ชื่อใหม่ว่าโรงพยาบาลศูนย์คัดกรองโควิดกรมแพทย์ทหารบก สำหรับการจองคิวออนไลน์นะคะก็ยังคงต้องทำผ่านระบบ QQ ค่ะ และทางกองทัพบกนะคะก็ยังคงภารกิจปกป้องประชาชนในการคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ กองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขเขต 1 สะพานมอญในการอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบให้กับประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนการตรวจหาเชื้อเชิงรุกและการบริการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนท่าวังแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพพร้อมกับจัดกำลังพลจิตอาสาสนับสนุนเขตพระนครกรุงเทพมหานครในการขนย้ายถุงยางชีพจำนวน 1,500 ถุงเพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ฉีดพ่นยาสาร BKC ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ชุมชนริมคลององอ่างแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพเพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับประชาชนก่อนที่จะเริ่มมีการเปิดเป็นถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการเปิดประเทศของรัฐบาลต่อไป ด้านมณฑลฐานบกที่ 39 ค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกและให้บริการแก่ประชาชนชาวพิษณุโลกในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ณ หอประชุมศรีวชิรโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้วจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับได้เผยแพร่วิดีทัศน์พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงห่วงใยช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทยในช่วงการระบาดของโควิด -19 เผยแพร่ให้กับผู้รับบริการการฉีดวัคซีนได้รับชมกัน นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่อาคารศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับจัดหมวดดุริยางค์มณฑลฐานบกที่ 39 มาร่วมแสดงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชนเติมกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้เข้ารับบริการด้วย ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มณฑลฐานบกที่ 35 โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้ออกปฏิบัติการคัดกรองตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เชิงรุกอย่างต่อเนื่องค่ะที่ตลาดประชารัฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการป้องกันคลัสเตอร์ใหม่ป้องกันการลุกลามและการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 สู่ชุมชน โดยใช้รถชีวนิรภัยกองทัพบกซึ่งเป็นรถที่มีห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วใช้เก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหลังนำไปตรวจวิเคราะห์ทั้งหมด 63 รายซึ่งพบเชื้อโควิด -19 ผลเป็นบวก 1 รายค่ะจึงได้ส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกมณฑลฐานบกที่ 35 ทันที และมีครอบครัวเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก 11 รายได้ติดตามตัวมาตรวจคัดกรองทำให้ตรวจพบเพิ่มอีก 1 รายส่วนอีก 10 รายนะคะให้ดำเนินการกักตัวสังเกตอาการอีก 14 วันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการฐานบกปกป้องประชาในการดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ส่วนกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ค่ายพระยอดเมืองขวางได้นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยเข้าร่วมบริจาคโลหิตหลังได้รับการประสานจากโรงพยาบาลนครพนมว่าจำนวนโลหิตสำรองที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอต่อผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยต้องใช้โลหิตในการรักษา ซึ่งสาเหตุการขาดแคลนนะคะก็เกิดจากสถานการณ์ของโควิด -19 ค่ะทำให้การออกมาบริจาคโลหิตลดลงหน่วยจึงนำกำลังพลจิตอาสาบริจาคโลหิตได้โลหิตสำรองทั้งสิ้น 10,000 ซีซีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ส่วนกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์โดยกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 21 รักษาพระองค์จัดกิจกรรม2ล้อปันสุข Army Delivery ค่ะนำข้าวสารไข่ไปแจกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 พร้อมกับนำมอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ชุมชนตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีด้วยค่ะ ส่วนพิราบคาบข่าววันนี้นะคะเสนอตอนกองทัพบกช่วยเหลือทุกวิกฤตค่ะทั้งโควิดและภัยพิบัติเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ท่านผู้ชมคะภารกิจการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของพวกเราชาวกองทัพบกนะคะเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดค่ะเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่การเจ็บป่วยกระทันหันของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารค่ะเราจะรีบให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงโดยทันทีทันใดไปชมกันค่ะ
การช่วยเหลือประชาชนคือภารกิจหลักของทหาร ซึ่งหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อน กองทัพบกก็รีบเข้าให้ความช่วยเหลือ และพร้อมดูแลประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ยังคงไม่น่าไว้วางใจ กองทัพบกปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวังตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อดูแลปกป้องประชาชน และบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศอย่างใกล้ชิด
กองทัพบกมีภารกิจสำคัญในการคลี่คลายสถานการณ์โควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก เพื่อเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งการคัดกรองตรวจเชื้อ การฉีดวัคซีน การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย การเปิดหน่วยทหารทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด การจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย การเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไปส่งยังภูมิลำเนาทั่วประเทศ รวมถึงการจัดการศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 การเคลื่อนย้ายศพผู้ป่วย และช่วยประกอบพิธีฌาปนกิจศพฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือการนำถุงยังชีพพระราชทาน นำอาหารสิ่งของที่จำเป็น ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 ด้วยครับ
และจากสถานการณ์อุทกภัยจากพายุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกได้จัดทหารช่างพร้อมชุดแพทย์สนาม ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภัยพิบัติที่ติดค้างอยู่ในบ้านพักอาศัยที่ถูกน้ำท่วมสูง และผู้ป่วยติดเตียง รวมทั้งผู้สูงอายุ โดยใช้รถแบ็คโฮวิ่งฝ่าแนวน้ำท่วมเข้าไปช่วยอพยพผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ รีบดำเนินการส่งต่อไปยังโรงพยาบาล รวมถึงการขนย้ายสิ่งของและสัตว์เลี้ยงอพยพประชาชนกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็กและผู้สูงอายุในหมู่บ้านออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และได้นำรถสะพานมาช่วยเหลือทำสะพานชั่วคราวบนถนนเข้าออกหมู่บ้าน หลังจากถนนถูกกระแสน้ำพัดขาด จนทำให้ชาวบ้านสัญจรเข้าออกไม่ได้
กองทัพบกตั้งใจและทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการดูแลและปกป้องพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 โดยได้ระดมสรรพกำลังทางทหารและทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งกำลังพลสิ่งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์เพื่อสนับสนุนทุกภาคส่วนทั้งสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์และเปิดโรงพยาบาลค่ายทหารในการฉีดวัคซีนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่อย่างเต็มขีดความสามารถกองทัพบกพร้อมเสียสละและทุ่มเทแรงกายแรงใจเตรียมพร้อมปฏิบัติทุกภารกิจตลอด 24 ชั่วโมงจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ผ่านทุกๆวิกฤตที่เกิดขึ้นไปได้อย่างปลอดภัยทั้งอุทกภัยและห่างไกลจากโควิด -19 ไปด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะภารกิจของทหารนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามุ่งเน้นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดค่ะน้องอาร์ต
ใช่แล้วล่ะครับ
สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นทหารเราก็ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะ เราก็เร่งช่วยเหลือในทันทีทันใด หน่วยทหารใกล้บ้านนะคะ standby ตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว และนั่นก็คือภารกิจที่เรารักภารกิจของเราเลยค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสหมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้ววันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ We Are Soldiers นะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ